This is podcast from Asset Plus.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รู้ไหมว่า podcast จากบลจ. Asset Plus เราจะมาแบ่งปันข้อมูลบริษัทชื่อดังจากทั่วทุกมุมโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ สำหรับวันนี้ EP ที่ 29 เราจะมาพูดถึงบริษัท ICICI เป็นธนาคารเอกชนที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ในประเทศอินเดียรองจาก HDFC Bank อิงจากมูลค่าทางการตลาดที่ 2.8 ล้านล้านบาท โดยบริษัทมีสาขากว่า 5,534 สาขากระจายอยู่ทั่วในประเทศอินเดีย และมีการดำเนินธุรกิจใน 17 ประเทศทั่วโลก นอกจากนี้ยังมีบริษัทย่อยที่ประกอบธุรกิจบริหารสินทรัพย์โบรกเกอร์และประกัน บริษัทเป็น partner ในการออกบัตรเครดิตร่วมกับบริษัทชั้นนำอย่าง Amazon และ Emirates เศรษฐกิจอินเดียยังคงแข็งแกร่งโดยรายงานจาก CRIF High Mark เผยในปี 2022 หลังเศรษฐกิจฟื้นตัวจากการแพร่ระบาดโควิด -19 มีการปล่อยสินเชื่อทั้งสินเชื่อบุคคล และสินเชื่อไมโครไฟแนนซ์และสินเชื่อเพื่อการพาณิชย์เพิ่มขึ้นอย่างเป็นนัยสำคัญ หนุนให้ตลาดสินเชื่อของอินเดียขยายตัว 11% ในปีนี้ โดยธนาคาร ICICI ได้รับอานิสงส์จากประเด็นนี้เช่นเดียวกัน โดยใน quarter 2 ของปี 2022 ที่ผ่านมา ทางธนาคารมีการปล่อยสินเชื่อเพิ่มขึ้น 23% year on year สู่มูลค่าราว 4.1 ล้านล้านบาท ด้านคุณภาพของสินทรัพย์ สัดส่วนหนี้เสียลดลงอย่างต่อเนื่อง 3.6% ของสินเชื่อทั้งหมด นอกจากนี้ความสามารถในการชดเชยหนี้เสียเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 80.6% ใน quarter ที่ 3 ปี 2022 การขยายธุรกิจดิจิทัลแบงกิ้งผ่านซูเปอร์แอปอย่าง iMobile Pay ที่รวมบริการมากกว่า 330 บริการ มี partner กับบริษัทฟินเทคกว่า 130 แห่ง ในแขนงการให้บริการต่างๆ ทั้งการพัฒนาระบบการชำระเงิน ระบบการปล่อยสินเชื่อและควบคุมความเสี่ยงเป็นต้น โดยตั้งแต่มีการพัฒนาระบบดิจิทัล ธนาคารสามารถดึงดูดลูกค้าใหม่ได้มากกว่า 8 ล้านราย อีกทั้งยังสามารถ cross-sell ผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่หลากหลายให้แก่ 10% ของลูกค้ากลุ่มใหม่เหล่านี้อีกด้วย โดยในระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา ปริมาณการทำธุรกรรมของกลุ่มลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นถึง 4.4 เท่า เมื่อเปรียบเทียบกับธนาคารคู่แข่งในประเทศอินเดีย ธนาคาร ICICI มีทุนสำรองมากกว่าธนาคารรัฐและเอกชนรายอื่นๆ โดยอัตราเงินกองทุนชั้นที่ 1 หรืออัตราเงินกองทุนส่วนแรกที่ดำรงไว้เพื่อรองรับความเสี่ยงของสถาบันการเงินอยู่ที่ระดับ 16% สะท้อนถึงความสามารถอันแข็งแกร่งของธนาคารในการรองรับความเสี่ยง และการปล่อยสินเชื่อเพิ่มเติมในระยะกลาง และนี่คือเกร็ดความรู้ ICICI Bank เป็นธนาคารเอกชนที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ในประเทศอินเดีย และเป็นหนึ่งในหุ้นจากกองทุน ASP อินเดีย นักลงทุนสามารถติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทางของบลจ. Asset Plus และพบกันใหม่ EP หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน